สวัสดีครับได้เวลาข่าวนอกลู่ครับ Noklu ข่าวแรกไปที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยครับ กรมโยธาธิการและผังเมืองจัดการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสามัคคีของบุคลากร
จำนวนมากนะครับซึ่งเป็นโอกาสของจังหวัดเลยแล้วก็
ภายในกรมนะครับ สังกัดภาคอีสาน ดูขบวนพาเหรดของแต่ละจังหวัดสิครับ
ปีนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้
เรียกว่าจัดเต็มว่ากันอย่างนั้นก็แล้วกันครับ
เยอะๆแล้วก็
และทางเจ้าภาพจังหวัดเลยนั้นขบวนพาเหรดอย่างนี้ขาดไม่ได้ก็คือบรรดาผีทั้งหลายครับ
ในช่วงนี้ก็พยายาม ที่กับเรา เพื่อส่งเลย
ทั้งผีตาโขนผีขนน้ำสารพัดผีนะครับ มากันเต็มทีเดียว
เรียนท่านเกียรติศักดิ์จันทรา
ตามกำหนดการนั้นก็บอกว่าวิศวกรใหญ่คือคุณเกียรติศักดิ์จันทรา
กิจกรรมที่เคารพครับ
กล่าวเปิดงานพอกล่าวจบแล้วจะต้องลั่นฆ้องชัย
มีการกล่าวต้อนรับท่านประธานในพิธี
ก็เลยมีหนูน้อยคนนี้ครับ เด็กหญิงชมพูนุชภัคภาพรพงศ์ถือไม้ตีฆ้องรอส่งให้ท่านประธาน
ขอกราบเรียนเชิญ เชิญเกต
แต่ปรากฏว่าครับ
วันนี้ ต้องกราบเรียน
ยืนอยู่พักหนึ่ง ร้องหาแม่ครับ
เดิมทีท่านตั้งใจ
ครูพี่เลี้ยงมาปลอบใจครับ
มากนะครับที่จะทุกคน
สาวน้อยก็บอกว่าอยากไปหาแม่ ก็เชิญแม่มาเลยครับ
ซึ่งจากคำแย้จากอำเภอจังหวัดเลย
ก็มากอดมาปลอบใจ
ท่าน
ถามว่ากลัวอะไร
สมพงศ์
บอกว่ากลัวผีครับ
พัฒนกุล
แล้วก็ชี้ไปเนี่ยครับ
ว่าเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริม
ทั้งผีตาโขนผีขนน้ำ
และเจ้าหน้าที่
หนูน้อยกลัวมาก
ได้ออก
สุดท้ายเดินไปอยู่กับคุณแม่ในขบวนพาเหรดครับ ประธานกล่าวจบจะลั่นฆ้องชัย สาวน้อยไม่ได้ส่งซะแล้วครับ ครูพี่เลี้ยงเป็นผู้ส่งไม้ตีฆ้องให้ประธาน ประธานตีฆ้องเสร็จแล้ว สาวน้อยก็ยังกลัวอยู่
กลัวอะไรคะ กลัวผีตาโขนเหรอ
ไปที่อำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วครับ ไปดูงานประกวดไก่ชนหรือไก่พื้นเมืองครับ งานนี้มีทั้งตัวผู้ตัวเมียแล้วก็ทุกวัยครับ วัยชนได้พร้อมชนก็มีครับ แม่ก็มีครับ เอาไปทำพันธุ์ ใครที่ต้องการซื้อลูกเจี๊ยบหน่อยครับ นี่ครับ อายุ2 เดือน 3 เดือน เอาไปเลี้ยงให้โต นอกจากประกวดแล้วมีการซื้อขาย และซื้อขายไม่เห็นอาวุธของไก่ ก็ซื้อลำบากครับ ก็เลยต้องมีการปล้ำให้ดูครับเนี่ยครับ คำว่าปล้ำของไก่นั้น คือการตีประลองฝีเท้าครับว่าอาวุธเป็นอย่างไรบ้าง มีลูกเด็ดลูกไหนครับ ดูกันอย่างละเอียด ใช้เวลาปล้ำประมาณ1 นาที 1 นาทีครึ่ง ไม่เกิน2 นาที ไม่อย่างนั้นแล้วไก่ช้ำ และตัวนี้ชื่อบัวขาวครับ ผู้ชาย3 คนที่ยืนอยู่นั้นไม่ใช่มาดูมาซื้อนะครับ เป็นรปภ.ครับ คุ้มกันบัวขาว ถามว่าทำไมต้องคุ้มกัน คำตอบก็คือ
โอ้ทำไมมีคนเฝ้าเยอะจังครับ
ตัวนี้ราคา 3 ล้านบาทครับ
เพราะไก่ผมมีมูลค่า
เดินทางมาจากเชียงรายครับ นั่งรถตู้ติดแอร์มีรปภ.
ถึง3 ล้านบาทครับก็
3 คน และคนซ้ายเนี่ยครับ เป็นนายสัตวแพทย์ครับ ตามมาด้วยดูแลอย่างละเอียดจริงๆ เจ้าของคือคนทางขวาครับ คุณนิรุตอุทัยวัฒนา บอกว่าตอนนี้มีคนมาให้ราคา 3 ล้าน
เสียเงินให้เจ้าหน้าที่นิดหน่อยก็
ยังคิดอยู่เพราะว่ารักเหมือนลูก
ถือว่า
Noklu สุดท้ายไปที่จังหวัดชัยภูมิครับไปดูบรรยากาศการเลี้ยงหลังการอบรมเพิ่มสมรรถภาพของพนักงานธกส.เขาบอกว่างานคืนนี้จัดแบบคาวบอยครับ ทุกคนแต่งตัวคาวบอยหมดนะครับ รวมทั้งประธานของงานด้วยก็คือผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ธนาคารธกส.ครับ คุณสุรพงษ์นินพันธ์นี่ครับ ขี่ม้ามาเลยครับ ในชุดคาวบอย มาถึงแล้วก็ลงมาครับเข้าไปในห้อง ปรบมือต้อนรับกันเกลียวกราว ข้างนอกนั้นแม่แต่งตัวคาวบอยเห็นม้าแล้วก็อยากขี่ม้าครับทุกคนอยากลองขี่ม้าแล้วก็ถ่ายภาพเป็นที่ระลึก สุภาพสตรีท่านนี้ค่อนข้างจะมีน้ำมีนวลหน่อยนะครับ ก็เนี่ยครับเอาเก้าอี้สองตัวซ้อนกันขี่ม้าถ่ายภาพ ดูแล้วม้าแทบจะพูดได้ทีเดียวครับ ตอนขาลงเกือบไปแล้วครับแม่เพราะดีครับที่ไม่ล้มลงมาไม่งั้นยุ่งเลย ไปดูบรรยากาศงานเลี้ยงบ้างครับ ขณะที่อาหารจานแรกยังไม่มามีการเสิร์ฟกล้วยก่อนครับเป็นกล้วยน้ำว้าสุกปลิดจากเครืออย่างที่เห็นเนี่ยครับ แล้วก็มีพนักงานธกส.สาวๆมาป้อนให้ผู้บริหาร แม่ดูครับ ผู้บริหารบางท่านครับอัญเชิญภรรยามาด้วย แม่ดูครับตอนสาวอื่นที่ไม่ใช่ภรรยาป้อนกล้วยให้สามี ดูนะครับ ทนดูไม่ได้ครับเห็นแล้วมันบาดตาบาดใจ แล้วคนอยู่ข้างๆฟังเสียงหน่อยครับว่าพูดว่าอย่างไร
โชคดีนะเมียไม่ได้มานะ
รักและเคารพภรรยาบางครั้งก็ให้อยู่ที่บ้านบ้างก็ได้นะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ข่าวนอกลู่